พ่อโจลองของกับน้องอุ๋งอิ๋งเจอดีทุกครั้ง ลองของอะไรเจอดีอะไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเนี่ยช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  <laughs> พ่อโจนะครับ ยังไม่เคยลองของกับใครมากเท่านี้มาก่อนนะ พ่อโจนี่ เป็นเขาเรียก ผู้บริหารสมองเพชรเนาะ บริหารจัดการวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็น สิบสิบปี กว่าจะมายืนจุดนี้ได้ต้องผ่าน อะไรต่ออะไรมาเยอะลองอะไรต่ออะไรมาเยอะโดยเฉพาะเป็นเจ้าพ่อโซเชียลนะ เมื่อก่อนนะครับทำวันละสี่ห้าสิบคลิปเองคนเดียว คน <coughs> เดียวนะณปัจจุบันนี้ ไม่ได้ทำแล้วจ้าง แอดมินมาทำแทนหมดนะ แม้กระทั่งช่องใหญ่ช่องเล็กช่องโน้นช่องน้อยเอาแอดมินมาทำหมดนะครับแต่คุณภาพอาจจะไม่เท่ากับช่วงที่พ่อทำเองเนาะปั้น ทั้งแอปฟ้าแอปส้มแอปดำ คนติดตามเป็นล้านๆแล้วก็เป็น เจ้าพ่อของการลองของนะครับ เพราะโจเคยทำเพลงมาไม่น้อยหลายๆเพลงนะ แต่มาเจอและจึ้ง ก็เมื่อมาลองของกับน้องอุ๋งอิ๋งถึงสามครั้งเจอทั้งสามครั้งนะครับ ลองครั้งที่หนึ่งก็คือ เพลงหอบฝันมาหลังฮานนะฮะลองของว่าถ้าได้กี่หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจะให้อะไรลูกสาว จะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยท้าทายแบบนั้นเลยนะครับจากไม่เคยท้าทาย ผลปรากฏว่าครั้งนั้นนะครับ ยอดวิวหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวครั้งแรกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครั้งแรกของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเจอดีจริงๆยังไม่เคยปรากฏกันการแบบนี้มาก่อนนะครับนั่นคือลองของกับลูกสาวครั้งแรกแล้วก็ เจอดี เจอเหตุที่มันเป็นเหลือเชื่อ ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ สามถึงสี่สิบ ปีของการตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่มาเกิดในยุคอุ๋งอิ๋ง เห็นไหมล่ะว่ารองไม่ได้กับลูกสาวนะอันนี้คือข้อแรกมีอีกสองรองก่อนไปฝากดูแลตัวเองเรื่องสายตานะ ใช้แว่น ทั่วๆไปนะครับเนี่ยมันไม่มีตัวกรองแสงมันจะเป็นมีแสงเห็นไหม มีสีขาวๆเป็นเลนส์พลาสติกลอกลอกลายลายเปาะเปาะ หักง่ายนะครับเกิดจากมันเป็นพลาสติก กรอบหักง่าย แล้วก็ทำให้แสบตาน้ำหูน้ำตาไหล เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ซะเดี๋ยวลุงใส่ให้ดูเลยนะลุงใช้รุ่นนี้นะครับ เออโทษ เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ซะเนี่ย มันมีตัวกรองแสงเห็นไหมอย่างดีเลยอันนี้ไม่มีเห็นไหม ขาวๆฟ้าๆอันนี้มีตัวกรองแสง มันจะช่วยลดแสงเข้าตาเราได้อย่างดีนะครับ เห็นไหม อันนี้มีตัวกรองแสงอย่างดีเลย เนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ไม่มีเลย กรอบกระจกแท้นะครับไอ้ เลนส์กระจกแท้กรอบโลหะอย่างดีเปลี่ยนได้เลยที่นี่หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเปลี่ยนเถอะครับดูแลสายตาตัวเอง นะ บอสโจรองกับลูกสาวครั้งที่สองเรื่อง เอ่อโชค เรื่อง โชคลาภนะครับ ก็ ครั้งแรก ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่เนาะหลังจาก ดังปังในเพลงหอบฝันมาหลังฮานแล้วก็ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ก็ให้ลูกสาว ล้วงไหนะครับ ครั้งแรกก็ผลปรากฏว่า เปรี้ยงป้างนะครับแปดศูนย์ถ้าจำไม่ผิด นะแปดศูนย์โอ้โหคือฮาบอสโจบอกว่าถ้าถ้านะครับ ถ้า ปังดังจะกลับมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่งในครั้งที่สอง โดยเอารถแห่เลยครั้งนั้นบอสโจลองแบบ สุดลิ่ม <coughs> จะเอารถแห่สาวน้อยมาขึ้นให้หลังศาลแม่ฮันนี่เลยผลปรากฏว่า <coughs> เรียบร้อยนะครับ บอสโจลองเข้าไปเจอเจอดีจากอีหลานะครับล้วงออกมาศูนย์แปดถ้าจำไม่ผิด นะถ้าผิดก็บอกด้วยนะ เขาเรียกหมานกันทั้งประเทศนะรวมทั้งบอสโจด้วยนะครับ ได้ไปหลายหลายหลาย สตางค์อยู่ นะ ผลสุดท้ายก็ต้อง เว้นประมาณเดือนเศษๆมั้งเอา รถแห่สาวน้อยไป ไหว้ศาลแม่ฮันนี่ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองโอ้โหคนมาดูเป็นแสนเป็นแสนนะไลฟ์สดในช่องคนดูประมาณ สองสาม แสนนู่นแหละตอนนั้นนะฮะตอนกำลังใหม่ๆของลูกสาวพีคแบบสุดสุดลิ่มทิ่มประตูเลย นะ ครั้งนั้นไปไปไหว้ครั้งที่สอง ก็ ขออีก ลองอีก ผลปรากฏว่าล้วงครั้งที่สอง จำไม่ได้ห้าศูนย์ไงเนี่ยห้าศูนย์ห้าเอ้ยห้าสองอะไรประมาณนี้ ก็ ประมาณห้าสองมั้งก็เปรี้ยงปร้างนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ได้บอกว่าจะกลับมาไหว้อีกอะไรเงี้ย ก็ผลปรากฏว่า บอสโจนะครับ ลองกับน้องอิงในในการมาอยู่แรกๆลองของก็เจอดีทั้งสองครั้งอันนี้คือครั้งแรกก็คือเรื่องเพลงหอบฝันนะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวทะลุ ไม่เคยได้มาก่อนอันที่สองเรื่องโชควาสนาโชคลาภ ว่าจะมาไหว้แม่ฮันนี่ครั้งที่สองก็เรียบร้อยนะครับเป็นไปตามนั้นอันนี้คือสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นไม่เคยเกิดขึ้นกับใคร ในวงสาวน้อยเลยแล้วบอสโจไม่เคยลองกับใครแบบนี้ นะมาเจอกับน้องอิงก็เลยโอ้ว้าวเป็นไปได้ยังไง สุดจริงนะฮะสุดจริงเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดโดยบังเอิญมันต้องมีเหตุมีผลของมันลุงเลยบอกว่าอ้าวโหบอสโจลองกับน้องซะแล้ว แล้วก็เจอดีจริงๆด้วย <laughs> ใครติดตามเรื่องนี้มา ว่าจริงตามที่ลุงว่าคอมเมนต์บอกเลยนะคอมเมนต์บอกเลย <laughs> และลองครั้งที่สามนะครับ อ่าจริงๆมันลองหลายครั้งมากเลยเยอะแยะแต่ลุงเอาหลักๆแล้วกันนะ ครั้งที่สามก็ท้าเรื่องเพลงของพ่อเองนะครับ ว่าถ้าเพลงพ่อหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจะให้ ทองลูกสาวนะครับหนึ่งบาท ในเพลงจบแบบบอเท่เนาะ แล้วก็หลายเพลงที่ลองผลปรากฏว่าเจ็บจบแบบบอเท่นะครับ วิ่งมาหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจริงๆยากมากนะตอนนั้นโอ้โหการที่จะ ขึ้นหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะของวงการ นักร้องหรือยอดวิวในช่องต่างๆมันยากจริงๆนะ แต่ผลปรากฏว่าลองกับลูกสาวไม่ได้เลยทะลุ นะทะลุหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว มันก็แปลกมันก็มหัศจรรย์ นี่แหละครับ หลังจากการลองมาแล้วตอนหลังจากนั้นบอสโจเชื่อสนิทเลยว่า ลูกสาวนี่ท้าไม่ได้ลองไม่ได้นะครับ และพูดท้าทายอะไรไม่ได้เลย อีกครั้งหนึ่งที่บอสโจ พูดแบบ ประชดประชันหรือล้อเล่นกับลูกสาวเรื่อง ไม่น่ารับเขาอยู่ในวงเลยอันนั้นลองเหมือนแกล้งนะ ผลปรากฏว่าลูกสาวหน้ามุยหน้าบึ้งนะครับต้องกลับมาแก้กันโอ้โหกว่าจะปรับ อารมณ์ปรับอะไรกันได้นี่แหละ บอสโจเคยมาพูดว่าเด็กคนนี้นะ ล้อเล่นไม่ได้แล้วก็ ตีไม่ได้ ว่าดุดังๆไม่ได้ต้องค่อยๆพูดค่อยเป็นค่อยไปเพราะน้องมีอะไรพิเศษในตัว บอสโจเคยพูดแบบนี้ ลุงเลยบอกว่าโอ้โห การที่บริหารสมองเพชรจะเชื่อหรือจะ ลองอะไรสักอย่างมันต้อง ต้อง เกิดขึ้นจริงแล้วก็เป็นไปได้จริงถึงจะกล้าทำแบบนี้ได้แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนาะ ใครติดตามลุงก็จะรู้ ลุงก็ลองมาแล้วเดี๋ยวไว้จะเล่าเรื่องลุงให้ฟังในคลิปถัดไปคลิปนี้แค่นี้แหละ ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>